สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตัวร้านก็มาถึงแล้วเนาะนะคะ หลังจากเดินทางมาจาก ก็ไม่ไกลค่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันรถติดเนาะนะคะ เพราะว่าเป็นวันจะสิ้นปีด้วยค่ะนะคะ มาถึงเรากับเที่ยงคืนนะคะ รับแล้วกับดีๆรับแล้ว โอ้ย ได้ไหม มาด้านนี้ดีไหม เข้านี่บ่ได้เนาะ บ้านเราหลังใหญ่นะทำให้แบบ โอ้ย มันติดอย่างอันเดีย ติดระเบียงเหรอ มันติดระเบียงเหรอ อ๋อมันติดดาดฟ้า โอ้ย โอ้มันบอกเขา เฮียแล้วคือบ่เอียงนะพี่เฮีย มาทางเสาไฟพี่ไหม ถอย ฮะ ที่สายไฟปะ ข้ามสายไฟดีกว่าข้ามต้นไม้เนี่ย เห็นปะ ให้อีกคนหนึ่งขึ้นไปค้ำสายไฟเห็นไหม จะผู้ยิงมาเหรอ ข้าวคุณนอนเหรอวะ เออก็ไม่กล้าแนะนำนะคะ เพราะว่าท่านเราแนะนำ ถ้าเราเบียดสายไฟดีไหมคะ ถ้าไม่ถ้าเราเบียดสายไฟแล้วยกเอาได้ไหมเวลาถอยอ่ะให้คนข้างบนยก ดี มัน ไม่ มันก็ดีกว่ายกกิ่งไม้อ่ะ ถ้าจะ เดินหน้าต่อเลยค่ะป้า ให้เบียดสายไฟให้ คนที่อยู่ข้างบนยก โอ้ย มากี่โมงคะเนี่ย
ออกบ่าย 3ค่ะ
ออกบ่าย 3
ใช่ค่ะ แต่ว่ามาได้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
บ้านเราสูง
อ๋อ บ้านเราสูง
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยขับมาแบบระวังเอา
เบียดขวาให้สุดเลยเฮีย เบียดขวาเลยค่ะ ยกสายไฟเอาดีกว่า
แล้วต้นไม้ฝั่งนู้นอ่ะ มันติดต้นไม้เลยเนี่ย ต้นไม้มันลงมาเยอะ ท่านยงเราค้ำได้ไหมอ่ะ มาค่ะ
ท่ออย่างท่อเฮ้าเหรอ
มา
ไม่ถ้า ให้เฮียเบียดขวาเนี่ยจะโอเคเลย ตัดบ่ล่ะ จะมีดขึ้นไปให้
ตัดไหม
มันต้องตัดไหม
ตัดเลยไม่ได้เหรอ เราไม่ได้เอาไอ้นั่นมา
ไม่ถ้าตัดจะไปเอามีดมาให้
เอาค่ะ เอาตัดดีกว่าค่ะ
มันเอียงไม่ได้แล้วเนาะ ก็จะลำบากนิดนึงเนาะ
เดี๋ยวเอามีดไหม เดี๋ยวเราต้องใจเย็นเรา
ตอนนี้อากาศเย็นมาก โอ้กิ่งนี้ยิ่งต่ำ ตัวนี้ต่ำมากเลย
ต้นไม้ตรงนั้นพ้นหมดยังอ่ะ ท่านยงมาทางนี้เลยจะได้ดูสายไฟ มาถอยถอย มายาวยาวมาค่อยๆมา มาเลยมาเลย
พรุ่งนี้น่าจะอยู่กับเรา เพราะที่ออยบอก ซ่อมแซมบ้าน เสียงมันก็ห่างสายไฟนะคุณเนาะว่าวะ ห่างวะ ห่างสายไฟวะ มันห่างสายไฟนะเฮีย มันห่างอยู่นะคะ ขยับมาก็ได้
ไปเลยไปเลยสายไฟมันสูงแล้ว
ใช่สายไฟสูงแล้วถอยเลยค่ะ
นี่เลยมาตรงนี้เลย
มาทางนี้เลยค่ะ
สายไฟสูงแล้ว
มาทางนี้เลย สูงประมาณเกือบเมตรอ่ะ
มาเถอะ
เบียดขวา ให้เบียดขวาเลยค่ะเพราะว่าสายไฟสูงมาก
มาตรงนี้
เออ
มาทางนี้
หักเลย
ต้นไม้อะหมา
หักออกมาเลยค่ะ
ว่าป๋าก็ถอยได้เลยอ่ะ
ถอยไปเลยค่ะ
หักได้ หักได้เหรอ
นะคะก็ได้แล้วได้แล้ว สุดๆเลยค่ะเบี่ยงสุดเลย โอ้ ลุ้นสุดๆนะคะ ยาวไปยาวไป ไปเลยค่ะ อ่ะ โอเค ยาวไปยาวไปค่ะคุณเลียว เอาดีนะเจ้าเด้อพี่ข้างบนนั่น โอเค มาเลยค่ะ ชอบคอยสิบแตกวะนะ เครื่องแห้งแท้
ค่อยๆมานะ ป้าจะ หักไปยังไงอะป้ามาดูให้หน่อยนะ
ตอนนี้ก็ หาตำแหน่งลงนะคะซี ก็ประมาณนี้เนาะ โอ้ย ลำบากลำบาก นี่มันจะติดนี่บ่เดียข้างบนนี่ บ่เหลือ ข้างบนถ้าคิดว่ามันจะติดเอามีด ซิดงารถ ภาษาอีสานซิดเลยภาษากลางบ่รู้ หลังไงเลยเนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ตัวร้านมาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ